เอาละครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by Daylight นะครับผม คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ perk กับ add-on สำหรับตัวละครตัวใหม่ที่มีชื่อว่า The Twins ผมมองว่าตัวละครตัวนี้คนยังเล่นไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังเล่นไม่ค่อยชำนาญ แล้วก็คนเล่นน้อยมากสำหรับฆาตกรตัวใหม่ปกติเนี่ยฆาตกรตัวใหม่เข้ามาเนี่ย คนต้องเล่นแบบเยอะมากๆเว้ยเพื่อเป็นการแบบเห่อของใหม่ แต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่ว่ะฆาตกรตัวนี้คนแบบแทบจะไม่เล่นกันเลย ที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะมีแค่ The Spirit กับ The Nurse แค่ 2 ตัวที่ผมเจอบ่อยๆนะครับ The Spirit กับ The Spirit The Nurse เนี่ยแล้วก็ตัวตลก 3 ตัวนี้ตอนนี้ช่วงนี้คือแบบเจอบ่อยมาก โอเค ก็เดี๋ยวเรามาแนะนำ add-on กับ perk กันเลยดีกว่านะครับว่ามันควรจะเล่นยังไง โอเค มาแนะนำ perk ก่อนแล้วกันนะครับ perk ที่สำคัญที่สุดผมจะเรียงจากซ้ายไปขวานะครับ เรียงลำดับตามความสำคัญที่ตัวละครตัวนี้ควรจะมีนะ โอเคที่ผมคิดว่าดีที่สุดสำหรับตัวนี้ก็คือ perk รักตัวกลัวตายนะครับ เป็น perk ของ The Nurse และเป็น perk ของ The Nurse ขอเรียกภาษาไทยแล้วกันนะครับ รักตัวกลัวตายเนาะก็สามารถหาได้จาก The Nurse เลยนะครับ ก็ต้องไปแชร์มา perk นี้ถ้าผู้รอดชีวิตเจ็บ1คนจะทำงานช้าทั้งกลุ่ม 5% ถ้าเจ็บ4คนก็ทำงานช้าทั้งหมดคนละ 20% นะครับ เรามาเน้นเรื่องการปั่นไฟทำให้ผู้รอดชีวิตในแต่ละคนเนี่ยปั่นไฟช้าลดเป็นจำนวนเป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันดีมากๆ เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันสามารถตีคนเจ็บได้แบบโคตรบ่อยคือแบบ ถ้ามันเจอหน้าใครแล้วมันปล่อยเด็กไปโจมตีเนี่ยคือตัวคนคนนั้นต้องเจ็บแน่ๆ มันก็เลยแบบเป็นตัวละครที่เหมาะกับ perk รักตัวกลัวตายมาก เพราะมันได้ตีคนบ่อยๆ พอๆกับ The Nurse เลยนะครับ ก็โอเคสำหรับ perk ที่สำคัญที่สุดรักตัวกลัวตายของ The Nurse ไปหามาใช้กันได้ ต่อไปเป็นการแทรกแซงอันเสื่อมทรามเป็น perk ล็อกเครื่องนะครับทำให้เครื่องปั่นไฟเนี่ยตอนต้นเกมอ่ะมันจะล็อกผู้รอดชีวิตไม่สามารถมาถึงแล้วปั่นได้เลย เขาต้องเดินไปหาเครื่องปั่นไฟที่ยังไม่ได้ล็อกเพื่อที่จะปั่นไอ้ perk เนี้ย มันสำคัญมากๆในยุคนี้นะเว้ยแต่ก่อนจะเป็น perk Ruin ใช่ไหมสมัยก่อน แต่ตอนนี้ perk นี้แม่ง ถ้าฆาตกรไม่มีตัวเนี้ยแล้วเป็นฆาตกรเดินช้าๆแบบไม่มีความสามารถในการเคลื่อนที่ไวๆอ่ะถ้าไม่มี perk นี้นะผมรับรองได้ว่ามาถึงโดนปั่นฟรีแน่นอนนะครับ perk นี้มันจะช่วยให้เรา ชะลอการปั่นไฟของผู้รอดชีวิตได้ดีมากๆนะครับล็อกเครื่องปั่นไฟ3เครื่องเป็นระยะเวลา120วินาที มันจะล็อกเครื่องที่อยู่ใกล้ผู้รอดชีวิตอ่ะเครื่องที่ไกลๆจากเราอะครับโอเค อันนี้ควรจะมีนะแล้วก็ต่อไปนะครับมันจะเป็น perk อันเนี้ยผมแนะนำมันจะเป็น perk ที่ช่วยในการลดเครื่องปั่นไฟลดขีดของเครื่องปั่นไฟ เราจะใส่ perk Ruin ก็ได้หรือว่าจะใส่ perk กระทืบเครื่องแรงก็ได้อันเนี้ยคำสาปความพินาศของ The Hack นะครับหรือว่าเราจะใส่เป็น ของตัวตลกที่มันกระทืบเครื่องปั่นไฟแรง เลือกได้2 perk ว่าจะใส่ perk อะไรนะ เดี๋ยวนะมันอยู่ไหนแล้วนะนี่ครับเจอแล้ว เพลงกล่อมเด็ก มันเป็น perk เพลงกล่อมเด็กของตัวตลกอันเนี้ย ถ้าเราแขวนผู้รอดชีวิตได้ มันจะไปกระทืบเครื่องปั่นไฟเครื่องไหนอ่ะ มันจะลดเยอะนะครับ ให้เลือกเอาระหว่างไอ้ perk คำสาปความพินาศกับ perk เพลงกล่อมเด็กให้เลือกมา1อันนะ ก็เป็น perk ที่ช่วยลดหลอดของเครื่องปั่นไฟเลือกมา perk หนึ่งแต่ว่าถ้าจะเลือกใช้จริงๆอ่ะผมว่า perk คำสาปความพินาศของ The Hack ดีกว่า เพราะตัวละครตัวนี้มันไม่มีเวลาที่จะเดินมากระทืบเครื่องปั่นไฟนะครับ เพราะว่ามันบังคับแค่2ตัวละครมันก็ใช้เวลาเยอะแล้วอ่ะ ไหนถ้าเราจะต้องเดินไปกระทืบเครื่องปั่นไฟอีกคงไม่ทันนะครับ ผมว่า perk Ruin อ่ะดีมากๆสำหรับตัวนี้ โอเค แล้วก็ perk สุดท้ายนะครับ อันนี้แล้วแต่เลยว่าใครอยากจะใช้ perk อะไร จะใช้บาร์บีคิวก็ได้ ตัวนี้ใช้ perk บาร์บีคิวก็โหด หลังจากที่เราแขวนคนแล้ว เราจะรู้ตำแหน่งของผู้รอดชีวิต เราก็เอาปล่อยเด็กไปไล่ล่าได้เลยตามสบายนะครับ หรือว่าอยากจะใส่ perk อื่นก็ตามใจเลย อยากจะใส่ No One ก็ได้เผื่อแบบ คนเรายังเล่นแบบยังไม่ชำนาญใส่ คืออันที่4อ่ะมัน perk ฟรี เราอยากจะใส่อะไรก็ได้ แต่ที่ผมใช้คือ perk หัวหมู สำหรับผมนะ มันจะทำให้ผู้รอดชีวิตติดสถานะบาดเจ็บนาน แล้วก็ทำให้ combo กับ Thanatophobia ด้วยนะครับทำให้ยิ่งปั่นไฟช้าขึ้นกว่าเดิม โอเคสำหรับ perk ก็จะมีแค่นี้นะครับที่ผมแนะนำอันสุดท้ายนี่แล้วแต่เราเลย แล้วก็มาดูถึง add-on ดีๆของตัวละครนี้กันบ้างดีกว่า add-on แดงของตัวละคร2ตัวนี้ผมมองข้ามไปเลย มันใช้เฉพาะทางอ่ะ มันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่อ่ะ นะครับ เราจะมาดู perk ที่น่าใช้กัน มาถึงอันแรกที่ผมมองว่าดีมากๆสำหรับตัวนี้นะ add-on ของเล่นเด็กถ่วงน้ำหนัก ผู้รอดชีวิตที่แกะวิกเตอร์ออกจะติดเอฟเฟกต์สถานะผุพังเป็นระยะเวลา 20 วินาที แล้วไอ้สถานะผุพังเนี่ย มันคือห้ามฮิวรักษาตัวเองไม่ได้ 20 วินาทีนะครับ ถ้าเราเอาเด็กไปเกาะใครปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นน่ะ เขาแกะเด็กออกอ่ะ เขาจะไม่สามารถฮิวตัวเองได้ 20 วินาที ซึ่งมัน combo กับ perk รักตัวกลัวตาย ผู้รอดชีวิตที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ก็จะได้ จะทำงานช้าลงใช่ไหม ก็เอามา combo กันเลยครับ ติด Thanatophobia นานยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีก 20 วินาทีหลังจาก คือสมมุติว่าถ้าเขาจะต้องฮิวให้เสร็จปุ๊บ เขาจะฮิวไม่ได้เว้ย มันจะต้องติดธนาไปอีก 20 วิ เป็น perk เอ้ย เป็น add-on ที่ดีมากๆ เอามา combo กับ perk รักตัวกลัวตายนะครับ อันนี้ผมแนะนำเลย ถ้าคิดอะไรไม่ออกใส่อันนี้ไปทุกรอบดีมาก เอามา combo แล้วก็มันจะมี perk เอ้ย มันจะมี add-on สีม่วงอีกอันนึงที่ทำให้ผู้รอดชีวิต item หล่นเนี่ย เมื่อถูกวิกเตอร์เกาะผู้รอดชีวิตจะทำให้ item หล่น เอามาแก้ทางพวกที่ใช้ไฟฉาย แล้วก็พวกกระเป๋าพยาบาล พวก กุญแจอะไรพวกนี้ถ้าเราเห็นว่าผู้รอดชีวิตเอา item เข้าไปเยอะๆเนี่ยเราเอาอันนี้เข้าไปได้เลยนะครับมันเป็นการแก้ทางโดยที่เราไม่ต้องใช้ perk ตีของตกให้มันเปลืองช่อง perk นะเอา add-on ไปแทนแล้วก็จะมีที่ผมแนะนำมันจะมีแบบไอ add-on ที่มันที่ทำให้ไอเด็กวิ่งไวอ่ะความเร็วของวิกเตอร์เพิ่มขึ้นปานกลางอุ้ยพูดไม่ซัดเลยความเร็วของวิกเตอร์เพิ่มขึ้นปานกลางเนี่ย มันจะมีอยู่2อันมั้งครับเนี่ย แล้วก็จะมีอีกความเร็วของวิกเตอร์ อันเนี้ยเด็กจะวิ่งไวมากสามารถใช้ซ้อนกันได้นะครับเอาไปใส่คู่กันเนี่ยคือไอเด็กแม่งวิ่งโคตรไวเลย แนะนำก็ add-on ที่วิ่งไว add-on ตีของตก add-on ที่ทำให้ฮิวไม่ได้แล้วก็อีกอันนึง ก็จะเป็นอันนี้ครับชาร์จเร็วระยะเวลาในการชาร์จตัวคุบลดลงเล็กน้อยเวลาที่เรากดคลิกขวาค้างของตัวเด็กมันจะไวกว่าเดิมจังหวะที่เขาจะพับไม้หรือว่าจังหวะที่เขาจะวิ่งวนสิ่งกีดขวางหรือจังหวะที่เขาจะกระโดดข้ามหน้าต่าง เราจะชาร์จแล้วโจมตีทันนะครับถ้าเราไม่เอา add-on นี้ไปอ่ะบางทีเราชาร์จไม่ทันแล้วเขากระโดดข้ามสิ่งกีดขวางอะไรพวกนี้มันจะไม่ทันนะครับโอเคก็ add-on ที่ผมแนะนำก็จะมีประมาณนี้ อันเนี้ยถ้าเรา เรื่องการใส่ add-on อ่ะให้ดูตามสถานการณ์นะถ้าเขาเอาของไปเยอะเราก็ใส่อันนี้ถ้าเราอยากเล่นแบบวิ่งไวๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่2อันนี้ไปนะครับส่วนถ้าเล่นแบบธรรมดาทั่วไปเลยผมก็จะใส่ดาบของเล่น เอาชาร์จเร็วแล้วก็อันนี้ไปของเล่นเด็กถ่วงน้ำหนักเนี่ย ใส่2อันนี้ไปคือแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะคลาสสิกอะแบบธรรมดาธรรมดาเลยแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ใส่2อันนี้ไปตลอดนะครับเอามา combo กันโอเคก็ perk กับ add-on ก็จะมีเท่านี้ทำไมวันนี้แบบพูดลิ้นพันไปหมดโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นในเกมเลยนะครับว่าถ้าใส่ของพวกนี้ไปแล้วอ่ะมันจะปั่นไฟช้าหรือเปล่านะครับแล้วก็มันจะดีแค่ไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่า เอาละครับผมด่านสักการะสถานแห่งโทสะด่านนี้ก็เป็นด่านที่ ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายสำหรับฆาตกรเลยนะครับผมเพราะว่าตรงกลางเนี่ยมันสามารถเดินขึ้นไปแล้วก็ส่องผู้รอดชีวิตได้ง่ายๆเลยว่าเขายืนอยู่ตรงไหนกันบ้าง เดี๋ยวก่อนนะฝั่งนี้ผมล็อกเครื่องเอาไว้แต่ว่ามันยังมีเครื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้ล็อก โอเค แต่เราไปเลยก็ได้นะไม่ต้องเป็นห่วงตรงนี้เหมือนจะเห็นคนกระโดดออกมาจากหน้าต่างแล้วนะครับ เจอหลายคนเลยนะเอาคนที่ไม่พร้อมจูก่อนแล้วกันคนนี้ สวย แล้วก็อีกคนนึง อยู่ตรงนี้เจอแล้ว พยายามตีให้ได้เยอะๆแล้วก็ปล่อยเด็กครับอันนี้จะไล่ง่ายมาก ตัวละครไอแดงเนี่ยถ้าผู้รอดชีวิตเจ็บอยู่แล้วอ่ะมันจะล่าง่ายนะเว้ย จะไปไหนจ๊ะจะ เข้าตู้เหรอ โอเคครับอุ้ยหูตาเลือกคือตอนเนี้ยไอแดงอ่ะมันไม่สามารถกระโดดโจมตีผู้รอดชีวิตในตู้ได้แล้วนะเว้ยเราจะต้องทำการเนี่ยปะเอาไอแดงอ่ะมาล็อกผู้รอดชีวิตเอาไว้เว้ยมากักขังและหน่วงเหนี่ยวเอาไว้ไม่ให้เขาไปไหนได้ แต่ว่ามันไม่สามารถกระโดดโจมตีผู้รอดชีวิตได้แล้วนะครับมันปรับใหม่แล้วนะโอเค แขวนคนได้แล้ว1คน เราจะพยายามตีคนให้ได้เยอะเพื่อเอาธานาโทโฟเบียเหมือนผมจะเห็นคนแล้ววะ อันนี้เอาเด็กไปก่อนเลยก็ได้ เอาเด็กไปก่อนเลยก็ได้ อุ้ย อุ้ยไม่โดนไม่โดนโอ้โหมันจะเตะว่ะมันจะเตะว่ะเกินไปเกินไปหน่อยแล้วเกินไปหน่อยแล้วจะเตะเด็กเหรอ โอเคครับแล้วผมก็ปล่อยเขาไปนะ ไม่ต้องสนใจเลยตามล่าคนอื่นดีกว่านี่ เพราะคนที่โดนเด็กเกาะไว้แล้วอ่ะเขาจะไม่สามารถปั่นไฟได้ ก็เท่ากับว่าเขาตัวฟรี Borrowed Time สวย ปล่อยเอาคนที่มาช่วยก่อน เอาคนที่มาช่วยก่อนนี่ไงตรงนี้ไงตรงนี้ไง ไปไหนเอ่ย เด็กอยู่กับคนนั้นเขาไม่สามารถทำอะไรได้นะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่ต้องดึงกลับ อุ้ย มันปล่อยเด็กออกมาแล้ววะ เจ๊เอ๋ นี่ไงผมเห็นคนด้วย เห็นคนเต็มไปหมดเลย เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นคนตรงนี้นะ อย่ามาเนียนอย่ามาเนียน สายตามันเห็น ฟาดเลย ยังปั่นไฟไม่ได้สักเครื่อง เพราะว่า perk rune ยังไม่โดนทำลายว่ะ แล้วก็ติด Thanatophobia เยอะมากเฮ้ยได้อยู่มาดิ เวลาเล่นเด็กผมแนะนำนะครับถ้าเราเอาไปเกาะคนแล้วอ่ะผมเห็นคนถ้าแบบเราเดินตีได้อ่ะเราไม่ต้องเอาออกก็ได้นะไอเด็กอ่ะ มันจะเป็นตัวฟรีเลย เฮ้ยมีตายยากว่ะ แขวน แต่ว่าถ้าเราเดินไล่ตีใครไม่ได้แบบนี้ครับเราก็ควรจะเรียกเด็กกลับมาเพื่อที่จะใช้เด็ก ในการไล่ล่า โอเคโดนทำลายแล้ว โดนทำลายแล้วเจ้าแว่น ฮิกรูน แต่ว่า ไม่ได้แคร์ เพราะว่าเครื่องปั่นไฟยังเหลือต้อง5เครื่องฟาดเป็น1ดอกก่อน วิธีการปล่อยเด็กนะครับเนี่ยสมมุติว่าถ้าผู้รอดชีวิตเขาจะวนไม้เราสามารถเอาตัวใหญ่มายืนบังได้ ถ้าเป็นจุดวิ่งวนนะ เอาตัวละครตัวผู้ใหญ่เนี่ยมายืนบล็อกทางไม่ให้เขาพับไม้แล้วก็ปล่อยเด็ก มันจะเป็นแบบเทคนิคแล้วก็มันจะมีเทคนิคในการเฝ้าเสาด้วยนะครับเอาเด็กยืนเฝ้าเสาไว้แล้วก็เอาผู้ใหญ่ไปไล่หรือว่าจะเอาผู้ใหญ่ยืนเฝ้าเสาแล้วก็เอาเด็กไปไล่ก็ได้แล้วแต่สถานการณ์เลย ตอนนี้มีคนมาช่วยกันเอาเดอะไว้ก่อนผมยังไม่เคยเจอหน้าเดอะไว้เลย นี่ไง คอเด็ดโอ้โหวิ่งเข้ามุม วิ่งเข้ามุมแบบนี้ยอมแพ้ต่อโชคชะตาชีวิตแล้วเหรอ แขวนดิ มันไม่มีทางไปแล้วตรงนี้ต้องวิ่งเข้าบ้านเล็ก ตายแล้วเหรอวะ มา ผมเรียกเด็กกลับมานะครับเดี๋ยวให้เด็กอุ้ยผมเจอคน มี perk ตายยากนะคนนี้ กระโดดไปกระโดดมา มาช่วยหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราเอาเด็กยืนไว้ตรงนี้ครับ ถ้ามีผู้รอดชีวิตวิ่งเข้าไปใกล้ๆเด็กอ่ะมันจะส่งสัญญาณเตือนนะครับทำให้เรากลับไปโจมตีได้ทันนะ แต่ถ้าเราเอาผู้ใหญ่ยืนเฝ้าเนี่ย มันจะไม่มีสัญญาณเตือน เพราะฉะนั้นในการเล่นเนี่ยถ้าเราเอาเด็กเฝ้าไว้อ่ะ เราจะรู้แน่นอนว่ามีคนไปช่วย เห็นปะมันจะมีสัญญาณเด้งๆเด้งๆแบบนี้ อุ้ยแต่มันเตะว่ะเราอุ้มคนอยู่เรากลับไม่ทัน ไม่เป็นไร มันจะมีสัญญาณขึ้นแบบนั้นนะครับตึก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 เวลามีคนเข้าไปใกล้ๆเสานะ แต่เมื่อกี้เราอุ้มผู้รอดชีวิตอยู่เลยกลับไปไม่ทันมันเตะเด็กกระจายไปแล้ว เอาเด็กมาหาน่าจะง่ายกว่า ไม่มีเสียงหัวใจ แถวนี้หรือเปล่า น่าจะอยู่แถวนี้แหละแต่หาไม่เจอว่ะ ต้องดูมุมสูงละ อุ้ย โอ้โหคอเด็ด อุ้ยอุ้ยไม่โดน เอาคอเด็ดก่อนมันเจ็บอยู่ทีเดียวล้มทีเดียวล้ม ไหนแล้ววะ มีคนปั่นไฟอยู่ข้างบนด้วยว่ะมากไปมากไปแบบนี้มันมากไป คิวไม่ได้ ต้องเอาเด็กออกก่อนเท่านั้นถึงจะฮิวได้นะ เครื่องปั่นไฟยังปั่นไม่ได้สักเครื่องเลยว่ะตอนเนี้ย รอยเท้าเห็นรอยเท้าแล้ว เอาแขวนก่อนแล้วกัน แต่ตัวนี้ถ้าเจอมันจูกยากจริงนะเว้ยตัวเด็กอะเด็กมันวิ่งไวแล้วมันแบบ จังหวะกระโดดมันหลบยากมากๆเลยอะ เอ๊ะ ผมเห็นเด็กแล้ว มันเนียนไม่ได้นะเว้ยถ้าไม่เอาเด็กออกอะ <laughs> มันเห็นเป็นออร่าสีขาวๆ แขวนเลยแขวนเลยไม่สนแล้วไม่สนแล้ว เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเอาเด็กยืนไว้ เอาเด็กยืนไว้นะ ถ้าเขามาช่วยเราจะได้รู้ ผมว่ามันอยู่แถวนี้แหละ บริเวณแถวนี้เพราะว่าเครื่องปั่นไฟเครื่องนี้มันปั่นไว้ได้นิดนึงอ่ะ ตอนนี้ท่อยังไม่เกิดนะครับเขาไม่สามารถรู้ตำแหน่งท่อได้นะต้องมีคนตายก่อน เพราะว่ายังปั่นไม่ได้สักเครื่องเลย อาจจะมันเนียนๆอยู่แถวบ้านเล็กหรือเปล่ารอลงท่อ แถวนี้หรือเปล่า แต่ผมว่าไม่น่าจะช่วยแล้วอ่ะ ไม่เจอใครเลย เฮ้ยมันผมเห็นว่าเจอแล้ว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 โอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เอง อยู่ตรงนี้นี่เอง อุ๊ย สวย เดี๋ยวผมจะบล็อกไม่ให้เขาพับไม้นะอย่างเงี้ยครับเราสามารถยืนบล็อกได้ แล้วเราก็วิ่งมาฝั่งนี้ใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยถ้าเขาจะวิ่งไปพับไม้อะ อย่างเงี้ยเขาจะวิ่งไม่ได้เขาจะวิ่งไปไม่ได้เพราะตัวแม่เรากั้นอยู่เขาต้องเดินอ้อม ตามเมตรเทพหรือว่าจุดวนต่างๆให้เราดูดีๆนะครับว่าเขาวนรอบไหนสมมุติถ้าเนี่ยเรายืนอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้เขาเดินมาจากทางนี้ใช่ไหมเขาก็จะวิ่งวิ่งวนมาแล้วเขาก็ต้องมาตรงนี้ปุ๊บพอมาตรงเนี้ยปุ๊บมันเข้าไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวแม่มันกั้นอยู่ เวลาเราปล่อยเด็กอ่ะ เราหาจุดตำแหน่งที่ตัวแม่จะยืนดีๆนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นพี่สาวก็ตามเถอะแต่ผมติดเรียกแม่กับลูกไปแล้วอ่ะ ต้องเอาตัวใหญ่ยืนบล็อกทางแล้วก็ปล่อยตัวเด็ก โอเค รอบนี้ก็เก็บ4ไปก่อนเดี๋ยวเล่นอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับให้คลิปมันยาวๆหน่อย สำหรับฆาตกรตัวใหม่ ส่วน ADD-ON ผมก็ใช้ตามนั้นเลย ชาร์จไวกับ ติดสถานะผุพัง combo กับธานาโทโฟเบีย